สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสาลี่รถไถครับผม สีพื้นพื้น สีส้มครับ นี่ต้องการ แบบ เรียบๆครับ บ่มักลาย คัดซีเป็นสีดำ ตัวถังเป็นสีส้มนะครับ มีราวบันไดหน้า ชุดคอลากครับผม มาตรฐานเหมือนเดิม การเชื่อมหรือการดามครับ ใช้เหล็กหนา ตัวนี้ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เปิดได้สามด้าน แล้วก็มีราวบนด้วยนะครับผม ตัวนี้ราคาพิเศษครับผม จัดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม นี่ครับ ช่วงล่างก็มาตรฐานเหมือนเดิมครับ แข็งแรง ใช้เป็นเพลาสี่ล้อกลางครับ ค้ำยันแล้วก็รอง ด้วยเหล็กรางหน้าสี่นะครับ ส่วนตรงก็วาง แปดเส้นเหมือนเดิมครับผม หนาแน่นแข็งแรง ตรงพับตรง อะไรเราดามให้หมดนะครับ ดามบนดามล่างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสนใจสั่งจองคิวได้นะครับ ราคาพิเศษนะครับในช่วงนี้ สนใจโทรมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ ต้องการสีไหนลวดลายเราก็ทำให้ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นสีพื้นๆครับ ราคาพิเศษครับผม แต่ความแข็งแรงมาตรฐานเหมือนเดิมครับผม กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนครับ ยาวที่สามเมตรครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ พอดีใช้งานครับสำหรับรถ สี่สิบเจ็ด รถ ห้าสิบ แรงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ สาลี่มาตรฐานครับผม สั่งจองมาได้ครับ ดัมได้แล้วก็ทำนะครับ ดัมมือ ราคาก็สอบถาม โทรเข้ามาสอบถามนะครับเราดีกว่านะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ สวัสดีครับ